สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ พบกับครูวิทย์อีกครั้งนะครับ เป็นครั้งที่สาม ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับ ครูวิทย์จะสอนเรื่องวันเดือนปีตามระบบสุริยคติและระบบจันทรคติ เป็นยังไงเรามาดูเลยครับ เรามารู้จัก การดูวันเดือนปีตามระบบสุริยคติกันก่อนเลยนะครับ โดยการดูวันเดือนปีตามระบบสุริยคติ เขาจะดูตามดวงอาทิตย์เป็นหลักนะครับ อย่างที่เรานับวันเดือนปีกันเราเห็นในตามปฏิทินที่เราดูเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการดูปฏิทินแบบสุริยคตินั่นเองนะครับ ปฏิทินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ สุริยะก็คือพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจำเอาไว้ว่าวันเดือนปีตามระบบสุริยคติเนี่ย เขาจะดูพระอาทิตย์เป็นหลักครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูวันนะครับ วันตามระบบสุริยคตินะครับ ก็คือช่วงเวลาเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์จะมีเจ็ดวันที่ครูวิทย์เคยสอนไปแล้วนะครับ โดยเริ่มจากวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ และเสาร์คือวันสุดท้ายของสัปดาห์นั่นเองนะครับ เมื่อรู้จักวันไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูเดือน ตามระบบสุริยคติบ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดือนก็คือช่วงเวลา สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วันที่ครูวิทย์เคยสอนแล้วนะครับ ยังจำได้ไหม เดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมี สามสิบเอ็ด วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์จะมี สามสิบ วัน มีเพียงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นที่มี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วันนะครับ ยี่สิบเก้า วันเนี่ยจะสี่ปีจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ช่วงเวลาเดือนเนี่ยในระบบสุริยคติจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกครบหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้จักเดือนแล้วนะครับ ต่อไปเรามารู้จักปีตามระบบสุริยคติบ้างนะครับ ปีตามระบบสุริยคติก็คือช่วงเวลา สิบสอง เดือน หรือ สามร้อยหกสิบห้าถึงสามร้อยหกสิบหก วันนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกเราเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบนะครับ จะใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งปีนะครับ ก็จะทำให้เกิดปีศักราชที่เราเห็นในปฏิทินนะครับ ก็คือศักราชที่ใช้ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งพุทธศักราชนะครับหรือเราจะเรียกสั้นๆว่า เรียกสั้นๆว่าพศนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอีกศักราชหนึ่งนะครับที่เราจะพบเจอในปฏิทินนะครับก็คือคริสตศักราชนั่นเองนะครับ นี่นะครับคริสตศักราชหรืออักษรย่อก็คือคจุดสจุดนั่นเองนะครับเป็นศักราชสากล ที่คนทั้งโลกใช้นะครับ เมื่อนักเรียนรู้จักวันเดือนปีตามระบบสุริยคติไปแล้วนะครับ คราวนี้นะฮะครูวิทย์จะพานักเรียนไปรู้จักวันเดือนปีตามระบบ จันทรคตินั่นเองนะครับ วันเดือนปีตามระบบจันทรคติก็จะยึดหลักตาม ดวงจันทร์นั่นเองนะครับก็คือการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกของเรานั่นเองนะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพประกอบนะครับ ต่อไปนะครับมาดูการนับวันนะครับตามระบบจันทรคตินะครับ การนับวันตามระบบจันทรคตินะครับให้นักเรียนจำไว้เลยครับว่าการนับวันจะประกอบไปด้วยข้างขึ้นนะครับข้างขึ้น ข้างขึ้นกับข้าง แรมนะครับ ข้างขึ้นเขาจะเริ่มนับตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำนะครับข้างขึ้นต่อไปข้างแรมเขาก็จะนับ ก็แต่แรมหนึ่งค่ำไปจนถึงแรมสิบห้าค่ำนะครับคราวนี้ข้างขึ้นกับข้างแรมมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ข้างขึ้นเนี่ย พระจันทร์เนี่ยหรือดวงจันทร์เนี่ยจะค่อยๆสว่างนะครับ จนเต็มดวงที่สิบห้าค่ำนะครับเดี๋ยวจะให้ดูลักษณะของพระจันทร์นะครับ ส่วนข้างแรมเนี่ยนะครับ พระจันทร์จะค่อยๆ เล็กลงลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับ จน แรมสิบห้าค่ำเนี่ยพระจันทร์จะมืดสนิทเลยนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวครูวิทย์จะให้ดูภาพนะครับ เอาละครับเรามาดูภาพกันนะครับ ภาพนี้นะครับ เป็นข้างขึ้นนะครับขึ้นหนึ่งค่ำเนี่ยพระจันทร์จะ แหว่งเสี้ยวนะครับเสี้ยวไปทางซ้ายนี่แหละครับนะเล็กๆอยู่ พอขึ้นสองค่ำสามค่ำสี่ค่ำห้าค่ำจนถึงวันขึ้นแปดค่ำ พระจันทร์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับกึ่งกลางพอดีเลยนะครับ พอไปถึง วันขึ้นเก้าค่ำสิบค่ำจนไปถึงขึ้นสิบห้าค่ำพระจันทร์จะสว่างเต็มดวงเห็นนะฮะเขาเรียกว่าคืน เดือนอ่าวันเพ็ญนะครับคืนวันเพ็ญสว่างเต็มดวงเลยนะครับ สรุปง่ายๆคือข้างขึ้นพระจันทร์จะค่อยๆ สว่างขึ้นนะครับสว่างขึ้นจน เต็มดวงที่ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ ต่อไปนะครับข้างแรมอ่าดูนะครับ อันนี้ข้างขึ้นนะครับพอข้างแรมแรมหนึ่งค่ำพระจันทร์จะค่อยๆ แหว่งนะครับเป็นเสี้ยวๆแล้วนะครับเล็กลงเรื่อยๆ นะครับ แรมหนึ่งค่ำแรมสองค่ำจนถึงแรมแปดค่ำ นะ พระจันทร์จะ กึ่งกลางพอดีนะครับ พอแรมเก้าค่ำแรมสิบค่ำจนไปถึงแรมสิบห้าค่ำพระจันทร์จะทำไมลูก มืดสนิทเลยนะครับมองไม่เห็นดวงดวงจันทร์หรือพระจันทร์ในคืนนั้นนะครับแสดงว่าคืนนี้เป็น เป็นข้างแรมนะครับก็คือแรมสิบห้าค่ำไม่เห็นพระจันทร์สักดวงเดียวเลยนะครับ เมื่อนักเรียนรู้จัก วันตามระบบจันทรคติแล้วแล้วนะครับต่อไปเรามาดู เดือนตามระบบจันทรคติบ้างนะครับ เขาจะเรียกว่า เดือนที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าเดือนอ้ายนะครับเดือนอ้ายก็คือตรงกับเดือนธันวาคมนะครับ เดือนที่สองก็จะเรียกว่าเดือนยี่ นะครับเดือนยี่ก็จะตรงกับเดือนมกราคมนะครับ และเดือนต่อๆไปก็จะเป็นเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกไปจนถึงเดือนสิบสองนะครับนี่คือการนับเดือนแบบจันทรคติจะต่างจากการนับเดือนแบบสุริยคตินะครับ ต่อไปนะครับ การนับปีตามระบบจันทรคตินะครับเขาจะใช้สัตว์นะครับเป็นเครื่องหมายประจำปีนะครับโดยสัตว์ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสองตัวนะครับ สัตว์หนึ่งตัวเนี่ยนะครับจะเทียบเท่ากับหนึ่งปีนะครับ เขาเรียกสัตว์ทั้งสิบสองตัวนี้ว่าปีนักสัตว์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกว่าสัตว์จะครบสิบสองตัวเนี่ยก็ต้องใช้เวลาสิบสองปีนะครับถึงจะครบรอบของมันนะครับ สัตว์ทั้งสิบสองตัวมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ หนึ่งเราจะเริ่มนับจากปีชวดปีชวดหมายถึง หมายถึง หนูนะครับหนู นะครับ ต่อไปนะครับถัดจากปีชวดก็คือปี ฉลู ปีฉลูก็คือปี ปี ฉลูก็คือปีวัวนะครับวัวต่อไปครับ ถัดจากปีวัวก็ครับก็คือปี ขานนะครับปีขานนะครับก็คือปี เสือนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับถัดจากปีขานก็คือปี ปีเถาะนะครับ ปีเถาะนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าปีกระต่ายนะครับ ปีกระต่าย ต่อไปนะครับ ปีเถาะก็ปี มะโรง มะโรงก็คือ งู งูอะไรครับ งูใหญ่นะครับ นี่งูใหญ่พญานาคนะครับ ต่อไปนะครับ ถัดจากปีมะโรงก็คือปี มะเสง มะเสงหรือเรียกง่ายๆว่างูเล็กนะครับ ถัดจากมะเสงก็คือปี มะเมีย มะเมียหรือเรียกสั้นๆว่าปีม้านั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ถัดจากมะเมียก็เป็น มะแม มะแมก็คือปี แพะนะครับนะ ถัดจากแพะครับ ปีวอก ปีวอกก็คือปีลิงอ่า ต่อไปนะครับ ถัดจากปีวอกก็เป็นปี ระกา ระกาก็คือปี ไก่ นะครับ ถัดจากระกาก็เป็นปี จอ จอก็คือหมายถึงหมาหรือสุนัขนั่นเองนะครับ และสุดท้ายถัดจากจอก็คือปี กุล ปีกุลก็คือปี หมู คราวนี้นะครับเรามาท่องอย่างเร็วๆเลยนะครับ ชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุล อีกหนึ่งรอบครับ ชวด ปีชวดคือปีหนู ปีฉลูคือปีวัว ปีขานคือปีเสือ ปีเถาะคือปีกระต่าย มะโรงคืองูใหญ่ มะเสงคืองูเล็ก มะเมียคือปีม้า มะแมคือปีแพะ ปีวอกคือปีลิง ปีระกาคือปีไก่ ปีจอคือปีหมา และปีกุลคือปี หมูนะครับ นักเรียนไปหัดท่องนะครับ ท่องเก่งๆนะครับ เราจะได้จำได้นะ สุดท้ายนี้นะครับ นักเรียนคนไหนที่ เรียนไม่รู้เรื่องนะครับ หรือไม่เข้าใจนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยฟังคลิปหลายๆรอบนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ และอย่าลืมนะครับ ทำใบงานนะครับของครูวิทย์นะครับ ในเรื่องของวันเดือนปีตามระบบจันทรคตินะครับนะครับ อันนี้คือปีนักษัตรนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นนะครับ รูปภาพจับคู่ปีนักษัตรให้ถูกต้องนะครับ และอย่าลืมระบายสีให้ครูวิทย์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งงานนะครับ ในกลุ่มรายวิชาสังคมและประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูวิทย์ขอเอาไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ